บอกว่าช่วงนี้พวกเรานะคะภูมิใจมากภูมิใจ present แล้วก็อยากแชร์ไลฟ์สไตล์นะคะของพี่ๆวัยเกษียณที่ยังดูเยาว์วัยให้ทุกคนเนี่ยหันมาโฟกัสแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะที่เราติดตามชีวิตคือคุณน่าทึ่งอะนึกออกปะคือพอเวลาเห็นแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำตามแล้วอยากมีแบบชีวิตอย่างเขาอะ
ถูก
อยากฟิตอยากสวยอยากแข็งแรงในวัยที่แบบ40 50 60 70อะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะไม่ต้องรอช้าเดี๋ยวเราจะไป fit and firm ไปด้วยกันกับช่วง
สูงวัยยังค่ะ
สูงวัยยังค่ะ
สูงวัยยัง โอ้ยมามี
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษค่ะมามี
รอได้ค่ะ
โอ้ยตายแล้วมามี นัดตั้งแต่ไหนนะตี 5
ตี 5 4 นาที
ปกติปอตื่นบ่ายโมงไงมามีแล้วมามีเต้นอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
แล้วยังไงมีจะมีท่าเต้นเหรอมามียังไงคะ
ค่ะใช่ค่ะเอาหนึ่งสองสาม
ไม่ค่อยถนัดเลยค่ะมามี
อืม
เคยถนัดแต่บาสโลปค่ะมามี
<laughs>
มามีเดี๋ยวถามก่อน
อืม อืม
โอ้ยเดี๋ยวเหนื่อยอะไรเต้นแค่นี้เหนื่อยแล้วทำไมมามีไม่เหนื่อยเลย
ค่ะ ไม่เหนื่อยชอบ
เต้นงี้ทุกเช้าเหรอคะ
ค่ะ
ตื่นตี 5 4 นาที
ค่ะ
ปกติทำไมเราไม่ทุ่นๆทำไมเราไม่ต้องพิเศษ4 นาท
อ๋อีก้าวค่ะ ก้าวหน้าตื่นเช้าปั๊บเราต้องก้าวหน้ามีความสุขค่ะ
อันนี้สายมูนี่อายุเท่าไหร่ถามก่อน
ค่ะ 64ค่ะ
64หน้าตึงเป๊ะ
โอ้ค่ะ
มันต้องมีเคล็ดลับดีๆสำหรับคน64มามีดูแลตัวเองยังไง
หนึ่งเป็นเด็กเยาวราชจะเดินทั้งวันแล้วก็จะเดิน
ค่ะ
ใช้การเดินแทนการนั่งรถไม่กินไขมันเยอะไม่กินของทอด
ค่ะ จริงๆอยากถอดแว่นให้ทุกคนเห็นว่าหม่ามีหน้าเด็กมาก
โอ้ยต้องถอดค่ะ
คือหม่ามีเป็นต้อหินด้วยใจสู้มากนะหม่ามีแล้วทำอะไรบ้างอ่ะมีเห็นบอกเปิดร้านอยู่ช่วยลูกขายของ
ได้ ก็ทำทุกอย่าง ก็เปิดร้าน โมกาพอตเห็นไหมอย่างนี้แม่หลายโรคนะเนี่ยแขนก็พิการนะเนี่ยแล้วก็ดูแลเขาให้ดีแล้วก็ลำไส้ก็เคยมีเนื้องอก2 จุดพาเขาไปออกไปแล้วเคยเป็นสโต๊กแล้วก็ดูแลร่างกายแล้วก็เคยเป็นหัวใจโตนะ
อุ้ย โอ้ ที่ฟังมาโรคหม่ามีเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ทุกวันนี้มาสวยสดใสแบบหุ่นดีปิ๊งปังอย่างนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
มามีกิจวัตรประจำวันนอกจากออกกำลังกายมามีทำอะไรต่อหลังจากออกกำลังกาย
แล้วเรากลับไปเหรอคะไป ICEBATH สิคะก็เลยมา ICEBATH ที่บ้านดีกว่าไป
ไอบาร์ ไอบาร์ที่บ้านแล้วมามีจะชวนปอไปไอบาร์60
เร็ ว 60 บาท ไป
บาทเองเหรอเอา 60 บาทรออะไรล่ะไปสิมามี
ไอได้ 60 บาทกระสอบหนึ่งไปเลย
ว้าวนี่เหรอคะ ICEBATH ของแม่
ค่ะ
แม่ที่แม่แช่อย่างนี้ ICEBATH สำหรับหนูนี่นะเป็นเรื่องเล็กๆมากเดี๋ยวหนูแช่ให้แม่ดูก่อน
ค่ะ หนึ่งสองสาม
อุ้ย
ดีจัง
เสร็จแล้วค่ะแม่เสร็จแล้วเออเย็นสบาย
ดูแม่ดีกว่า
ดูแม่เหรอโว้ยแม่
ค่ะ
แม่แค่นั่งก็ได้มั้งโอ้ แช่ทั้งตัวเลยอะ เย็นมาก <laughs> แม่ เอาหน้าจุ่มด้วยอะ มันไม่รู้สึกแบบเจ็บอะไรข้างในตัวเย็นจริงๆว้าย แม่ ไม่ไหวมั้งโอ้เสร็จแล้วมันก็สดชื่นเลยขึ้นมาเลยใช่ไหมแม่ใครดูนะคะแบบไม่ใช่ทุกคนจะทำได้บางคนนะต้องปรึกษาแบบคุณหมอ ก่อนนะคะบางทีบางคนทำได้บางคนทำไม่ได้เอ้ยนี่คือเคล็ดลับของความยังของมามีอาบน้ำอุ่นบอกหนูว่า60 บาท ICEBATH ของมามีคืออะไรอะ
ใช่ก็นี่แหละค่ะ
อันเนี้ย ค่าน้ำแข็ง
เอาให้คุ้ม
เอ้าลงอีกนะ
เอาให้คุ้มไหม
อยากให้คุณผู้ชมได้สัมผัสแต่มันเย็นนะมามีงั้นเดี๋ยวมามีอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวจะไปกินกาแฟฝีมือมามี อุ้ยมามีหนาวจะตาย
สดชื่นแล้ว
มามีทำได้ยังไงอะมามีดูสดชื่นเลยอะ
สดชื่นแล้วเราไปกินกาแฟกันนี่กาแฟอร่อยนะ
โอ้กินกาแฟร้อนๆเนาะ
ของน้องพลอยค่ะค่ะ
โอ้ยจะได้อุ่นอันนี้ลูกสาวมามี
ค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ Happy Mom ค่ะนี่เจ้าของ
โอ้ยมีพนักงานต้อนร
ใชั
บโอ้ย่มามีร้านแบบคลาสสิกเนาะ
ไป เชิญเลยค่ะ ค่ะ
ร้านแบบร้านเก่าโบราณอะมา
ค่ะ เมนูแนะนำค่ะคุณปอนี่คือชากับกาแฟข้างบนกาแฟโบราณคนยุคเรานี่แหละ
โอ้โห ค่ะ วันไหนเนี่ย ลูกสาวไม่อยู่มามีขายเอง
ใช่
ชีวิตมีความสุขนะมามีเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ยังได้ทำงานยังได้ขายของมันก็เหมือนแก้เหงาได้บริหารเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ใช่ก็ happy เลย เปิดตามที่ไปเต้นกลับมาแล้วก็ทำ ICEBATH อะไรเงี้ยแล้วก็
ออกกำลังกายก่อน ICEBATH ก่อนฉันอยากไปไหนฉันก็ไปก็ปิดร้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
เลี้ยงตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้น่ารักมามี
ค่ะ
อยากรู้ความสุขของมีอยู่ตรงไหน
มีความสุขในการทำทุกวัน
มันเหมือน young at heart
ใช่แล้วจริงๆเราก็ป่วยเยอะนะแต่พยายามอยู่กับ
young ในหัวใจ ค่ะ
ร่างกายให้มีความสุขถ้าเรามี ช่วงที่แบ่งปันคนได้หรือว่ามีไปทำบุญได้ก็แบ่งปันนั่นแหละคือการเติมเต็มชีวิตของเราที่เหลือ
โอ้โห
อะไรด้วยความสุขมันก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ค่ะก็คือ
มันคือยาใจ
ความสุขการให้ทุกอย่างที่ทำให้มามียังอยู่เพราะเชื่อว่าอย่างนั้นยังก็คือยังเด็ก
ใช่ ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็สดใสอย่างนี้ขอบคุณมามีมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ปีใหม่ทั้งทีนะคะ เราก็มาดูแลสุขภาพดูให้ยังเหมือนคุณพี่อามคือแบบ
ถูก
น่าอิจฉา
ซึ่งเราจะมีไอดอลในการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ในวัยเกษียณให้ดูยังแบบนี้ไปตลอดกับช่วงใหม่ของเรานั่นก็คือสูงวัยยังค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถรอติดตามกันได้ว่าครั้งหน้าจะมีใครและไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหนนะคะ รับรองว่าจึ้งทุกคนเป็นแบบว่าแรงบันดาลใจให้คุณไง
ถูกต้อง
กลับมารักตัวเองมารักตัวเองในช่วงแบบว่าสูงวัยนะคะ วันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะ จากภาวราแบนด์ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ พวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดี
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ